สวัสดีครับพบกับรายการกฤษขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับ วันนี้ จริงๆแล้วเป็นวันที่ศาลจะต้องตัดสินนะครับ คดีของลุงพลป้าแตน แต่ปรากฏว่าศาลท่านเลื่อนนะครับ จริงๆแล้วท่านต้องเลื่อนวันนี้ คือถ้าเป็นเหตุการณ์ปกตินะครับ ทางลุงพลป้าแตนก็ไปศาล แล้วไปถึงศาล ท่านก็ จะบอกเลื่อนนะครับ เลื่อนคำพิพากษาเลื่อนคำตัดสิน แต่ ท่านก็ ปาณีนะครับกลัวว่าสื่อมวลชนจะไปเก้อ ก็เลยบอกล่วงหน้าเมื่อวานนี้ว่าจะเลื่อนให้สื่อมวลชนรู้ล่วงหน้าเพราะสื่อมวลชนต้องขออนุญาต เข้าไปทำข่าวในศาล แต่ปรากฏว่า จริงๆแล้วสื่อมวลชนก็ไปอยู่ดีนะครับ ถึงแม้จะเลื่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ก็เข้าใจโดยเฉพาะสื่อกระแสหลักก็ติดตามเรื่องของลุงพลป้าแตนอยู่ แล้วก็จริงๆแล้วเขาไปแล้วครับ ก็ไปฝังตัวไว้ ไปฝังตัวที่นั่นอยู่แล้วนะครับพลาดไม่ได้อยู่แล้ว โดยเฉพาะพุทธอภิวันไอ้นี่มันตัวดีนะครับ แต่ตั้งแต่มันเปลี่ยนย้ายช่องไปช่อง8เรตติ้งก็ไม่ค่อยดี เพราะมันก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่ แล้ว ไอ้พิธีกร ช่องอื่น มันก็ไล่บี้ มันก็แซงกันไปแล้วนะครับ เพราะการนำเสนอ เขาดีกว่าไง พุทธาภิวันก็มีแต่เอาจริง เอาจริงอ่ะ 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 ก็มันก็มีอยู่เท่านั้นแหละครับ มันก็ไม่มีอะไรแปลกใหม่เลย นะ โอเคนะครับ พนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารนะครับ เป็นโจทยื่นฟ้องนายชัยพลวิภา แล้วก็นางสาวสมพรหลาโพนะครับสองสามีภรรยา ฟ้องด้วยกัน4ข้อหาครับ ในฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ พรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุผลอันสมควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9 ปีไว้ณที่ใดเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตนโดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลและเป็นเหตุให้ผู้ถูกทอดทิ้งถึงแก่ความตายครับ ร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปนะครับ อันนี้4ข้อหาสำหรับลุงพลสำหรับป้าแตนก็ข้อหาที่4ก็คือร่วมกัน กระทำการใดๆแก่ศพนะ นั่นแหละครับ ผมจะฟันธงเลยนะ ว่า ลุงพลเนี่ย มีสิทธิ์รอด 90% ครับศาลจะยกคำร้อง มีสิทธิ์ติดคุก 10% ไอ้ที่นักวิชาการไอ้ที่ นักข่าว ไอ้ที่ หมอดู ที่วิพากษ์วิจารณ์ไว้นะครับ ว่าติด 70% 80% 50% อะไรทำนองนี้ ผมตรงข้ามเลยครับผมว่ามีสิทธิ์ติด 10% แล้วก็หลุด 90% อ้าวทำไมอย่างนั้นอ่ะ ผมก็ วิเคราะห์จากเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าเรื่องลุงพลป้าแตนนี่ผมก็ มีความรู้นะไม่น้อยกว่าไอ้พุทธอภิวัน ไม่น้อยกว่าสื่อมวลชนช่องกระแสหลักหรอก จริงๆนะเพราะผมก็ติดตามมา ปีกว่าๆนะ ก็เลยรู้นะว่าเป็นไง อ่ะ ผมจะ สนับสนุนเหตุผลของผมทำไมว่าลุงพลหลุด คือการที่จะ กล่าวหาใครจะแจ้งความจับใครนะ จริงๆแล้วผมก็ไม่เข้าใจว่าตำรวจทำไมแจ้งความจับลุงพล แล้วก็ ส่งไปที่อัยการแล้วทำไมอัยการส่งฟ้องศาลอันนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจแสดงว่าตำรวจกับอัยการต้องมีเหตุผลต้องมีหลักฐานเพียงพอแต่ถ้ากรณีนี้งานนี้หลุดนะทั้งตำรวจทั้งอัยการก็หน้าแตกแผลไม่รับเย็บเลยจริงแผลไม่รับเย็บเลยจริงๆแล้วเผลอๆ ต้องชดใช้นะครับเพราะว่าโดน ลุงพลฟ้องกลับแน่ นะ หนึ่ง เหตุจูงใจครับ การที่เราจะกล่าวหาใครสักคนหนึ่งว่าไปทำผิด ไปฆ่าคนนู้น ไปปล้น คนนี้มันต้องมีเหตุจูงใจครับ เหตุจูงใจสำหรับลุงพลในคดีนี้ไม่มีนะครับ เพราะว่าลุงพลไม่ได้ทะเลาะกับพ่อแม่น้องชมพู่ ถ้าเกิดว่าทะเลาะกับพ่อแม่น้องชมพู่ก็อาจจะมีเหตุจูงใจ ที่มาลงกับลูกเขานะไม่มีครับ รักกันดีนะครับไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเพราะว่า แม่น้องชมพู่ก็เป็นน้องสาว เมียลุงพล นะ อันนี้ตัดทิ้งไป เหตุจูงใจที่ว่าลุงพลจงเกลียดจงชังน้องชมพู่ไหม น้องชมพู่อายุ3 ขวบครับ คงไม่ได้ทำอะไรให้ลุงพลเกลียดหรอกครับจริงๆแล้วน้องชมพู่ รักลุงพลด้วยแล้วก็ลุงพลก็รักน้องชมพู่ด้วยรักเหมือนลูกเลย อ่ะ จริงๆอันนี้ประเด็นนี้ก็ตัดไป ลุงพลต้องการเงินไหม ต้องการจับน้องชมพู่ไปเรียกค่าไถ่ไหม เอาไปเรียกค่าไถ่กับใครล่ะไปเรียกค่าไถ่กับพ่อแม่น้องชมพู่ พ่อแม่น้องชมพู่ก็ไม่มีตังค์ไม่มีเงิน อันนี้ก็ตัดออกไปก็ไม่มี ก็ไม่มีแรงจูงใจไม่มีมูลเหตุ ในคดีนี้ เราจะผิดตรงไหนวะ แรงจูงใจเหตุไม่มี พยานหลักฐานครับ การสอบพยาน 1,000 กว่าคน ทั้งหมู่บ้านเนี่ย ไม่มีใครเห็นว่าลุงพลจูงน้องชมพู่ออกไปจากบ้านอุ้มน้องชมพู่ออกไปจากบ้านไม่มีใครเห็นระหว่างทางไม่มีใครเห็นเลย ไม่มี มีแต่นึกเอาเอง นึกว่าคิดว่าเอาเอง ก็ในไม่มีพยานหลักฐาน ไม่มีพยานรู้เห็น ลุงพลอยู่กับน้องชมพู่ เอาแค่2ประเด็นที่ผมว่านี้ก็ไม่รู้ลุงพลจะติดคุกได้อย่างไร นะครับผม ข้อหาที่1ฐานความผิดฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ถ้ายกคำร้อง ก็ตรงมาดูข้อหาที่2พรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุอันควร ถ้าข้อ1หลุดก็มาดูข้อ2ถ้าข้อ2หลุดข้อ3ข้อ4ก็ไม่ต้องพูดถึงหลุดไปด้วย นะ นั่นแหละ สิ่งที่เกิดขึ้น เพราะคดีของลุงพลป้าแตนนั้นเป็นคดีซึ่งจริงๆแล้วเป็นคดีธรรมดาธรรมดานะลุงพลป้าแตนน้องชมพู่ไม่ได้เป็นคดีใหญ่โตอะไรเลย แต่สื่อมวลชนนะโดยเฉพาะไอ้ช่องอมรินทร์ทีวีตอนนั้นนะไอ้พุทธอภิวันตอนนั้นมันเป็นคนสร้างกระแสมันเป็นคนกระพือ มันทำซีรีส์ เดอะกกอกเกิดขึ้น มันก็เลยเป็นที่สนใจมันทำให้คนคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาอย่างลุงพลป้าแตน กลายเป็นดารากลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ นะก็เนี่ยเป็นผลพวงจาก สื่อมวลชนจากข่าวจริงๆเลย นะ ทั้งที่คดีนี้ไม่มีอะไรแล้วก็มีเด็ก โดนฆ่าตายเด็กโดนทำร้ายตาย เด็กโดนพี่เลี้ยง ทำตกตายเยอะแยะมากมายไม่เป็นข่าวครับ เป็นข่าวอย่างเก่งก็วันสองวัน ไม่เกิน3 วันก็จบ นั่นคือสิ่งที่สื่อมวลชนทำ ก็ไม่รู้ผิดหรือถูกนะ ก็ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือช่องได้ตังค์ ไอพิธีกร ได้ตังค์ ก็เท่านั้นแหละที่รู้นะผม เอาแล้วตอนนี้ก็มาดูที่ว่าจริงๆแล้วผมจะพูดถึงลุงพลป้าแตนพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย เพราะตามดีลคุยกับทีมงานไว้หมดแล้วว่า วันนี้เราจะคุยเรื่องผลคดีว่าศาลพิพากษาว่าอย่างไร แต่ปรากฏว่าในเมื่อเลื่อนไปปลายเดือนธันวา จริงๆศาลน่าจะเลื่อนไปมกราเลยนะให้ลุงพล ได้ฉลองปีใหม่ก่อนเพราะว่าในปีใหม่ก็จะมีพิธีของ การบวงสรวงการรำถวาย องค์ปู่ปาริจิตนะครับ ใช่ปะ ก็ตัดสินธันวาก่อน อาจจะเลื่อนอีกก็ได้นะอันนี้เราก็ไม่รู้ นะ ก็ไม่รู้ แต่อย่างไรก็ตามในเมื่อผมฟันธงว่ารอด 90% ก็อาจจะเป็นสิ่งดีนะครับที่ลุงพลไปฉลองปีใหม่ ที่จำปาดงแบบมีความสุขก็ได้ แต่ยังไงก็ตาม ถ้ายกคำร้องนะครับทางอัยการก็อุทธรณ์ ถ้าเกิดติดคุกทางทนายลุงพลก็อุทธรณ์เช่นกันงานนี้ก็ลากยาวไปถึงปี 2567 แล้วผมคิดว่าน่าจะลากยาวไปถึงปี 2568 นะครับถ้าไปถึงศาลฎีกา นะ แล้วผมก็คุยกับทีมงานแล้วยังไงอ่ะที่ผมแปลนไว้ว่า พรุ่งนี้จะพูดถึงลุงพล ป้าแตนเป็นวันสุดท้ายแต่ปรากฏว่าทีมงานก็ บอกว่าก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ3 วันคลิปหนึ่งอาทิตย์คลิปหนึ่ง หรือเดือนคลิปหนึ่งก็ได้ก็ทำไปเรื่อยๆถ้ามีข้อมูลใหม่ๆก็มาเล่าให้ เพื่อนๆได้ฟังกันเพราะดูแล้วแฟนคลับ ลุงพล ป้าแตนที่อยู่ในช่องผมก็ยังเหนียวแน่นนะครับแต่ละคลิปก็มีคนดูเป็นหมื่นหลายหมื่นด้วยกันก็เลยน่าจะทำไปเรื่อยๆก็สรุปอย่างนี้นะครับ ก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงปลายเดือนธันวาคมจนกว่าจะถึงคำตัดสินของศาลในคดีลุงพลป้าแตนและจะมีโอกาสนะครับผมก็จะไปที่อุดรนะครับจะไป ไหว้องค์ปู่ปาริจิตนะครับตอนที่ผมไป ตอนนั้นยังสร้างไม่เสร็จตอนนี้เสร็จเรียบร้อยสวยงามมากก็อยากจะ ไปหาองค์ปู่สักครั้งหนึ่ง นะครับก็คงได้ไป ถ้ามีโอกาส อันพอเหมาะพอควรนะครับผม นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับดูข่าวแล้วก็เหมือนกับดูหนังดูละครนะครับแล้วก็ย้อนมาดูตัวเองด้วย เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความผิดพลาดกับตัวเราเอง นะครับผม มาซื้อหนังสือผมหน่อยนะครับหนังสือคาถาตำราพลิกชีวิตครับ หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นหนังสือที่ผม รวบรวมความรู้ทั้งหมดที่มีนะครับลงไปเล่มในเล่มนี้ นะ ควรจะเป็นหนังสือคู่บ้านคู่ ห้องพระ หรือติดรถไว้ก็ดีนะครับ ซื้ออย่าซื้อเล่มเดียวนะครับซื้อหลายๆเล่มไปฝากผู้มีพระคุณไปฝากคนที่รักก็ดีนะครับหรือไม่ก็ช่วยเอาไปขายให้ผมด้วยนะครับราคาเล่มละ290 บาท ติดต่อผมได้3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิตพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ใดๆกับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ ฟังจบแล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับ ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยไม่ถึง1 นาทีนะครับ แล้วก็ช่วยสั่งซื้อของมาด้วยนะครับ เพื่อสนับสนุนผมแล้วก็สนับสนุนคนที่ทำซึ่งเป็นคนบ้านๆในชุมชนนะครับก็ช่วยกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงครับและมีความสุขครับ ขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อติดชีวิตกลับด้านชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อ